งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ brother วันนี้หน่อยครับ
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วคือในปีนี้เนี่ย Brother เราต้องการที่สรรหาคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อที่จะมาต่อลักษณะของ
ครับ
Brother ของเรานะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะส่งเสริมนะครับคนรุ่นใหม่นะครับให้แสดงออกมีศักยภาพนะครับแล้วก็ไปให้สุด way
ครับ
ครับนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงเลือก PROXIE ครับผม
ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงเลือกเป็นน้องๆ PROXIE ค่ะ
จริงๆเนี่ย PROXIE เนี่ยเป็นเด็กน้องใหม่รุ่นใหม่จริงๆนะครับที่เป็น T-POP ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ Brother เราเองเราต้องการสนับสนุนคนรุ่นใหม่นะครับให้ที่มีความฝันเนี่ยไปให้ถึงความฝันของเขานะครับในส่วน Brother เราเองเราก็ต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าของเรานะครับจากกลุ่มคนทำงานไปเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ครับผม
และอย่างในวันนี้ค่ะที่มาเปิดตัวปุ๊บเนี่ยคือแฟนๆแบบว่ามากันล้นหลามมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆ PROXIE ทุกท่านมากนะครับทุกคนมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทาง Brother ครับ
แล้วคือเด็กๆก็คือวันนี้ก็คือขายเก่งกันมากเลยค่ะ
ที่ ใช่ครับใช่ครับต้องน่ารักมากจริงๆแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนนะขอบคุณทาง user ทั้งหมดด้วยนะครับ
และอย่างนี้นี่คือคาดหวังอะไรกับสำหรับปีนี้ของ Brother บ้างค่ะที่มีน้องๆมาเสริมทัพ
จริงๆทั้งปีเนี่ยเราวางแผนไว้ทั้งปีแล้วว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับก็คอยติดตามชมแล้วกันนะครับ
แสดงว่า user ก็จะต้องติดตาม Brother อย่างใกล้ชิด
แน่นอนครับติดตาม Brother อย่างใกล้ชิดแล้วกันนะและได้มีกิจกรรมใหม่ๆที่จะออกมาแน่นอนว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
อย่างตัวน้องๆแต่ละคนก็มีเหมือนเป็นตัวแทนของแต่ละ
ใช่
นี้ด้วยอันนี้ยังไงบ้างครับ
แต่ละคนจะมีคนละ character ซึ่งก็เหมือน Brother ที่เรามีสินค้าหลากหลายนะครับแต่ละสินค้าก็มี
ครับ
character แตกต่างกันไป นะครับ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ค่ะ
กับการที่จะเลือกให้น้องเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ของ Brother แต่ละชิ้นอะไรเงี้ยค่ะเลือกกันยังไงบ้างอะค่ะ
ทางทีมงานเป็นคนเลือกเลยฮะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเรียนไปว่าเราดูเรื่องของไลฟ์สไตล์ดูของเรื่องของ
ครับ
character ว่าน้องๆมี character ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตัว Brother เองเราเนี่ยเราก็มีสินค้าที่ ต้องค่อนข้างที่จะตรงกับ character ของน้องๆอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกให้น้องๆเป็นตัวแทนของสินค้าของ Brother ในแต่ละผลิตภัณฑ์
งั้นต้องถาม PROXIE แล้วค่ะว่าภูมิใจแค่ไหนเอ่ยที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไทย
แต่
คนแรกเลยของ Brother
ของบาเทอร์
จริงๆพวกเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ในปีแรกของพวกเรา
ครับขอบคุณครับ
PROXIE ด้วยนะครับผมที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่พวกเราเดบิวต์มาอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนพวกเรา PROXIE แล้วก็สนับสนุน Brother ด้วยครับ
ไปให้สุด way ด้วยกัน
ไป
ใช่ครับผมไป
ไปได้
ใช่
ด้วยกันครับ
ฝากแล้วกันค่ะ
ฝากแล้วครับ
ให้ท่านผู้บริหาร
ให้ท่านผู้บริหารฝาก
ฝาก Brother ก่อนค่ะ
บาเทอร์เลยครับ
ก็อยากจะขอฝาก Brother และ PROXIE นะครับสำหรับ PROXIE ก็เป็นน้องใหม่แต่ผมเชื่อว่าความสามารถที่น้องๆมีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับก็อยากฝากทั้งคู่ไปด้วยกันนะครับมี Brother แล้วก็มี PROXIE ด้วยครับ
อ่ะน้องๆหน่อยครับเรา
ขอตัวแทนแล้วกันค่ะ
PROXIE ตัวแทนแล้วกันนะฝากหน่อยครับ Brother ครับ
ครับผมก็คิมขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะผมก็ขอฝาก PROXIE และ Brother ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็พวกเราจะไปกันให้สุด way แล้วก็จะไปอย่างนี้กันเรื่อยๆครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เอ๋ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดี